A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love.
วันนี้เรามาทำขนมที่เราซื้อมาจาก7-Eleven กันค่ะ มาเริ่มจากแกะห่อขนมกันก่อนค่ะ ของบีลิฟก็จะเป็นขนมรูปซูชิของออเน็ตก็จะเป็นขนมรูปเห็ดค่ะ ขนมของออเน็ตทำไมมันแกะยากจังเลยแต่ของบีลิฟมันแกะได้แล้วข้างในจะมีอะไรเรามาดูกัน ขนมก็จะมีสีขาว สีเหลือง สีดำกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีผงสำหรับโรยหน้าซูชิให้เป็นไข่กุ้งได้ด้วย เราแกะห่อออกมาแล้วเราจะมาปั้นซูชิกัน ส่วนของอเนตต้องเอาช็อกโกแลตไปจุ่มน้ำอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ออเนตมีแครกเกอร์สำหรับเป็นโคนเห็ดด้วย ก่อนเราจะลงมือทำขนมเราต้องเช็ดมือกันก่อนนะคะ จะได้สะอาดสะอาด
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down.
น้องออเนตเริ่มบีบช็อกโกแลตใส่พิมพ์ขนมแล้วค่ะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
ส่วนพี่บิลิฟก็หั่นแบ่งขนมเตรียมพร้อมทำซูชิแล้ว
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one.
เรามาดูกันนะคะว่าปั้นแบบไหน
Tick tock.
ส่วนอันนี้ก็ได้ซูชิไข่หวานมาแล้วค่ะ เป็นอันดับแรกเลย
The bird looked at the clock. The clock struck two.
พี่วิลลี่หั่นแซลมอนก่อนนะคะทุกคนสีแดง อันนี้ออเนตก็เสียบแครกเกอร์โคนเห็ดแล้ว
Hickory dickory dock, the mouse ran Ran up the clock. The clock struck one.
พี่บีลิฟปั้นข้าวหน้าแซลมอน
Tick.
ของอเน็ตเสร็จแล้วต้องเอาไปแช่ในช่องฟรีซ
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two.
ต้องแช่ช่องฟรีซเท่านั้นนะคะถึงจะแข็ง
Hickory dickory
อย่าลืมปิดช่องฟรีซให้สนิท
struck three. Fiddly dee. Hickory dickory dock.
ออเน็ตอย่าลืมเช็ดมือด้วยนะ
Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock.
ส่วนพี่บีลิฟตั้งใจทำซูชิต่อ กิจกรรมแบบนี้ ให้เด็กๆงดดูโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็ทีวีได้
She went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock.
ตอนนี้พี่บีลิฟกำลังจะทำข้าวห่อสาหร่าย
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck
เอาสาหร่ายมาใส่รอบๆ
Hickory dickory dock, tick.
ซูชิของพี่บีลิฟน่ากินไหมเหลืออีก2อันนะคะที่ต้องทำ
Dock, tick tock.
พี่บีลิฟจะทำแบบนี้ เดี๋ยวเราเตรียมโรยไข่กุ้งกัน
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one.
ถุงสีส้มนี้ก็คือไข่กุ้งนะคะ เราจะโรยไปในข้าวห่อสาหร่าย
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two.
มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง อ้าว หกเละเทะหมดเลย
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three.
แล้วค่ะ ซูชิของบิลีฟน่ากินไหมคะ แต่อันนี้หกเละเทะไปหมดเลย
Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock.
ของออเน็ตเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วอร่อยมากเลย ฝากเพื่อนเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Belief and Honest ด้วยนะ บ๊ายบาย